ต้องชม ใสปลานิลครับผม <laughs> ใสดีเลยครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะบอย By Fishing ถือคันพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านถือคันมาซ้ำหมายคลองกาหลงนะผม แถวๆวัดป่าสุขใจเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาซ้ำอีกรอบนึงนะผมรอบที่แล้ว ค่อนข้างที่จะกินจัดอยู่นะผม รอบนี้คาใจครับผมแล้วก็ติดใจด้วยนะผม กลับมารอบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อากาศวันนี้ก็ ครึ้มๆแล้วก็ลมแรงครับผมนี่ครับผมจุดที่ผมนั่งตกนะครับผมวันนี้ ก็ มีร่องรอยของนานะเข้ามาตกอยู่นะผม ก็น่าจะเป็นสายหน้าดินนะผมนี่ทำที่วางคันไว้นะผม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะผม อุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะ ยังคงใช้ระยะคันอยู่ที่ สามจุดหก เช่นเคยครับผม ก็จะตกแบบ ไม้ตายตะกั่ววิ่งสองตะขอเช่นเคยนะครับ ขนาดตะขอ ศูนย์จุดห้า ของจินุตูดแบนห่อสีเขียวนะผม สายเมนสิบปอนด์ชิ่งหน้าแปดปอนด์นะผม ส่วนเหยื่อของเราวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเหยื่อตัวเดิมนะผม เป็น อ่า ขนมปังลำมะขวิดแล้วก็หัวอาหารปลากินพืช เก้าเก้าสามสามนะผม ก็ยังใช้ไม่หมดนะผมในรอบที่แล้วนะครับ ส่วนชิ้นเกี่ยวของเราวันนี้นี่ครับผม ก็ยังคงเป็นกุ้งขาวเหมือนเดิมครับ ก็ติดใจในรอบที่แล้วนะครับผม รอบที่แล้วซื้อมาสองตัว รอบนี้ก็มาสองตัวเหมือนกันนะผม รอบที่แล้วใช้ไปแค่ตัวเดียวเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงกับอีก สี่สิบสี่นาทีครับผม เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการอ่อยแล้วก็ เซตอุปกรณ์ตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้วนะผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะผม เดี๋ยวเราไปเริ่มตกปลาเลยผม ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันเลยครับว่า การกลับมาซ้ำรอบนี้จะหมานหรือว่าจะแห้วนะผม กับสภาพอากาศวันนี้ก็มีแดดอยู่นะผม แต่ว่าลมค่อนข้างที่จะแรงนะผม ครับ เดี๋ยวเรา ไปลุยพร้อมๆกันเลยผม ไปลุ้นไม้แรกกันเลยครับผม ก็ยังเริ่มต้นด้วยการอ่า ปั้นเม็ดตะขอหนึ่งแล้วก็เกี่ยวชิ้นตะขอหนึ่งครับผม เกี่ยวชิ้นเป็นกุ้งขาวนะผม โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชม แต้มแรกของเรา เป็นหมอคางดำครับผม เก็บไว้ก่อนครับผมปลาหมานครับ <laughs> รอบที่แล้วมาไม่ค่อยเจอนะผมเจอไปตัวสองตัวนะผม รอบนี้มาเอาก่อนเลยครับ นี่ครับผมปลาหมานของเรา ตามลุ้นต่อเลยผม ต่อลมค่อนข้างแรงนะผมน้ำก็เป็นคลื่นนะครับ การดูทุ่นก็อาจจะตาลายนิดนึงครับวันนี้ อืม โอ้ แต้มสองเราเป็นปลาตะเพียนครับผมนี่ครับผม <laughs> มากินอ่าเหยื่อของเรานะผม ส่วนกุ้งก็ยังเหลือนะครับ ค่อนข้างที่จะมาเร็วนะครับผม ไปต่อเลยครับ อืม มาแล้วผม ปลานิลแต้มแรกของเราครับผม แต่ว่าไซส์ยังเล็กๆอยู่นะผม แต่ก็ดีกว่าเงียบครับ <laughs> ต่อเลยผม อืม โอ้ นี่ครับผม มาแล้วครับผมปลานิลอีกแต้มครับผม ตัวกลมเลยครับตัวนี้ ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับ โอ้ กินเหยื่อไม่ใช่กินกุ้งครับผมรอบนี้กินเหยื่อ สามตัวติดแล้วครับผม ต่อเลยครับ อืมอืม อืม <laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชม หมอคางดำครับวันนี้ ผมเล็กอีกแล้วครับ ไปต่อแล้วผมต่อหวังว่าจะเจอ ไซส์ดีๆเหมือนรอบที่แล้วนะผม อืมอืม อ่ามาแล้วผม <laughs> ทักไม่ได้ครับผมทักนี่ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับผม ต่อเลยครับ อืม โอ้อันนี้ไซส์ดีมาแล้วผม ปึ๊บ อ่า ทักไม่ได้ครับผมทักปุ๊บมาปั๊บผม นี่ผมไซส์ครับผม <laughs> น่าจะ ดีที่สุดของวันนี้ครับผม ก็หวังว่าน่าจะมาเรื่อยๆนะครับ ไปต่อเลยครับผม อืม อืมมาแล้วผม นิลไซส์ดีมาแล้วผม มาต่อเนื่องเลยครับ แบบหนึ่งนะผม อ่า นี่ครับผมคุณผู้ชมไซส์ครับผม <laughs> ต่อเลยครับผม อืม นี่ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์ปลานิลครับผม <laughs> ไซส์ดีเลยครับผม เริ่มไซส์ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็จะสลับกันไปนะผมเกี่ยวกุ้งสองตะขอบ้างแล้วก็ปั้นเม็ดตะขอหนึ่งบ้างนะผม อืม อืม มาครับผมไซส์ดีนะครับผม ทักไม่ได้ครับผมทักก็มาเรื่อยๆครับผม ทักปุ๊บมาปั๊บ <laughs> อ่า แบบนึงครับผม กดกันครับ นี่ครับผม เริ่มมา เริ่มมาดีแล้วผม ต่อเลยครับผม อืมอืมอืม อืม ไหลดีครับท่านผู้ชม อ่า มาแล้วครับผม อ้าว ไซส์อย่างนี้ยังพอคุยกันรู้เรื่องครับ <laughs> นี่ครับผม รอบที่แล้วก็ไซส์อย่างนี้เลยครับผม แต่ว่าวันนี้รอบนี้เพิ่งเพิ่งมาให้เจอครับผมนี่ ตามลุ้นกันต่อครับผม ลมก็ยังแรงอยู่นะผมตอนนี้ โอ้มาแล้วผม นี่ ยอดมากครับผม ไซส์ดีมาอีกแต้มแล้วผม นี่ครับผม มาตั้งแต่ที่แรกครับผมดูไซส์ครับผม ต่อเลยครับ เข้าดีว่ะวันนี้สนุกมาก เอาอีกแล้ว อืม โอ้ รู้ครับท่านผู้ชม <laughs> ไซส์ดีมาช่วงท้ายๆผมเอมาช่วงใกล้จะกลับบ้านแล้วผม โอ้ อ้วนเลยครับผมตัวกลมบล็อกเลยครับตอนนี้ นี่ผม <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปหาปลาตัวสุดท้ายกันครับผม ไปเลยครับ อืม อืม มาแล้วครับปลาตัวสุดท้ายของเรานี่ ก็ยังคงเป็นปลานิลไซส์ดีครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันก่อนครับผมก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงกับอีกสิบสามนาทีนะครับผมก็ตกอยู่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะผมโดยประมาณนะผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานปลารวม กันครับว่าวันนี้ จะได้มากได้น้อยเพียงใดนะผมสำหรับการมาซ้ำหมายคลองกาหลงของเราวันนี้ครับผม ครับลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผม อือ อือหือ ขึ้นมาข้างบนแล้วผม นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ถือว่ายังเยอะเหมือนเดิมครับผม แต่ว่ามารอบนี้ไซส์ค่อนข้างที่จะเล็กนะผม ไซส์ดีมาช่วงท้ายๆนะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่ายังกินจัดเหมือนเดิมครับผม มาซ้ำรอบนี้แต่ว่า ยังไม่เท่ารอบที่แล้วครับผม รอบนี้ก็พอได้ทอดแล้วผม ให้ดูนะผมไซส์ เนี่ยไซส์ไซส์รุ่นรุ่นนี้ผมมาช่วงท้ายๆนะผม นี่ครับผมมาท้ายๆครับ แรกๆมีไซส์พวกพวกนี้มากวนเยอะนะผม <laughs> ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับผลงานปลารวมของเรา นี่ครับผมก็คัดเอาแต่ไซส์ดีๆนะผมส่วน ไซส์เล็กก็จะปล่อยกลับคืนนะผม เรียบร้อยผม การตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับผม ตอนนี้ลมก็ยังแรงเหมือนเดิมครับผม <laughs> อากาศก็ค่อนข้างดีครับแต่ว่าลมแรงไปนิดนึงครับวันนี้ สำหรับ การมาซ้ำหมายคลองกาหลงแถวๆวัดป่าสุขใจของเราวันนี้นะผมก็ถือว่า ยังหมานอยู่ครับผมยังกินจัดเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าปลา ที่ได้ค่อนข้างที่จะไซส์เล็กกว่ารอบที่แล้วนะผม ไซส์ดีมาช่วงท้ายๆครับผม ก็เสียดายผมได้เวลาเก็บของกลับบ้านก่อนนะผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้หรือว่า ชอบช่องตกปลาช่องนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดหมายเด็ดๆหมายโดนๆนะผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม